สีเขียวคือ
เขียว
สีเขียวคือบอกว่าเราเสร็จแล้ว
player
สีแดงคือ เราจะทำไม่เสร็จ
อ๋อ
อ๋อ
เอา
โอเค
แบบไหน hard easy medium หรือ hard
ไม่
medium medium
เออ
medium medium เรื่อง medium medium
medium medium maximum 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 armor เฮ้ยไม่เกี่ยว
เอาแบบไหน โอเค
medium medium medium
medium medium
คือ
อ๋อ
เออ
เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้
มีเดียมพี่
มากดตรงทีวี
กด
มันแบบซ่าเจ๊มันซ่า
กดตรงทีวี อ๋อ
เออ มันซ่าอยู่มันซ่าก็ต่อยกับมันเซซ่าไอ้ห่าเนี่ยเป๊ปซี่เหรอ
แล้ว ก็ตรงอันนี้
กดที่จอย controller
บริชอย controller
แต่ใช่แล้วกดที่จอย
start
กดที่จอยทุกคนทันนะ
ปาก มาละ
สี่
มันมันกำลัง
โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์
โอ้
สามสองหนึ่ง
กดเพลงอีกรอบ
ว้า วเดียว
อ๋อมาแล้วเรามีน้ำมันหนึ่งถังกับรถง่อยๆหนึ่งคันรู้สึกว่าเราจะมาด้วยรถแต่ทำไมรถเราเป็นอย่างนี้วะ
โอ้โห เนี่ยไม่จริงเจ๊ แขนมันออกมาแล้วเหรอ
อืม
ใช่มา
อ๋อ
มีไฟฉายด้วย3
แล้ว
อัน
อ๋อ
อ๋อไฟฉายตรงนี้โอเค
อ๋อ
ทุกคนตามเรามา
มีแค่สามอัน
ให้หมด
อ๋อโอเค
มันจะ local
ตาม
ที่
เว้ย
เรามาให้หมดเร็ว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 
นี่ต้องการไฟฉายจริงเหรอวะ
โอเคดูเหมือนว่าเราจะ
กระบวนการทำงาน เอาไปพิมพ์ไว้ไหนดีปะ
อ่ะ
มี
ยังแจง
เก็บรูปด้วย แต่ความจริงไม่ต้องเก็บก็ได้รูปอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เสียงมันมาแล้วอ่ะมันมาเลยวะ
ปล่อยไว้ก่อนนะเราเห็น Siren Head ได้เหมือนกันนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ปิดไฟก่อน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 
วิ่งไปตรงนู้นวิ่งมาตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้น ไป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 
เออเจ๊มันมาเราต้องทำไงวะ
มาแล้วมาแล้วเจ๊
หนีอย่างเดียวดิเพราะเราทำอะไรไม่ได้อะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไป
อ๋อไม่ ไอ้เหี้ยเสียงแม่งมาแล้วไอ้สัส
มี artifact
ไม่ค่อยชอบอะอยู่
กดรูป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  แล้วก็มีอะไรวะ
ผมเอาอันนี้ดีกว่าเจ๊ผมเอาอันนี้ดีกว่าชอบเพราะว่าเอาใครขโมยไปวะ
รูปถ้าเกิดเก็บครบอ่ะมันจะได้นั่นจะได้อวตารกินเกียนแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อ๋อ
ปัญหาคือไม่มีไฟฉาย
อ้าวไม่มีไฟฉายเอาไฟฉายเราไปละ
เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันเอ้ยไฟฉายหายไป
ไปด้วยกันนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
โอเค
ไม่นะพี่
กดวิทยุทุกคนกดวิทยุ
วิทยุโอเค
วิทยุตรงนี้นี่ตรงนี้
โอเค ผมบังกันหมดเลย
มีรูปถ่ายติดวิญญาณด้วย
รูปถ่ายจิตวิญญาณทำไมมันไม่ เกิดอะไรขึ้นเลยวะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเจ๊
อะไรที่เกิดอะไรขึ้นมันกดแล้วมันก็จะมีเสียงพูดไง
ไอ้อ้อยทำอะไร
ไม่ได้ยินนะ
เก็บเปิดเสียงเวอร์ไหมเนี่ย
เปิดไว้45
เออลืมเช็คเลย
อืม
เน็กเขาลำแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยได้ยินประมาณนี้
อ๋อเหรอ
โอเค
เอ้าเนย Akari เอาไงต่อ
ไปมานี่
ไป
เนย Akari ตามเจ๊ไป
เชี่ยเชี่ยเจ๊เจ้าขาว
โอ้ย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 
Skibidi Toilet oh my god
กินลูกกินลูกกินลูก
Skibidi dop dop yes yes Skibidi dop นี่นี่ Skibidi dop dop yes
มีลูกตรงนี้อีกอันนึง
โดบโดบโดบ yes yes C W B
ลูกมันต้องเก็บกี่อันเนี่ย
ไปบ้านหลังต่อไป
ทางต่อไป
บรรยากาศมาเริ่มวังเวงว่ะเจ๊
มันก็วังเวงจริงอ่ะ
ก็หนีสิไม่มีทาง
หนีสิ
เราทำอะไรมันไม่ได้
มันวิ่งเร็วว่ะ
เหนื่อยมันก็กวนตีนไม่พอจะ
เก็บลูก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 
กวนตีนจนโดนตบอ่ะโดนเลโอตบ
เสียง ใกล้ๆแล้วอ่ะ
เออเสียงมันเสียงเริ่มมาแล้วมันนี่มันตามมาตามมาตามมาเข้ามาในบ้านหลังนี้
ตามมาพี่ตามมา
ถ้าไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
โอเค
โอ้ย
บอบอ
เนย Akari
อ๋อนี่ไงลูก
อ๋อแปะตรงนี้
อืมใช่ใช่
ชั้นบน
อ๋อ
นี่อีกรูปหนึ่งทุกคนตรงนี้อีกรูปหนึ่ง
กุญแจ
อ่า
รูปหนึ่ง
อืมแล้วก็เก็บกุญแจด้วย
กล่องพยาบาลกุญแจ
ขึ้นไป
ชั้นบนด้วย
ชั้นบนขึ้นไม่ได้
โอเค
เอาเพลง
โอเคไป
เสร็จแล้วไปหอคอยไป
โอเคพวกเราได้กุญแจแล้วไปกัน
แถม sync กันแบบ local เลยนะ
มันได้ยินเสียง
แถมกันแบบ local ไม่ sync กันไปไหมนะ
ไม่เห็นเลย
มีลูกตรงนี้มีลูกตรงนี้มีลูก
ไม่เห็นเหมือนกันด้วยไง
เก็บไปเก็บไป
อ่า
ไปทุกคนเตรียมตัวจะไปเชิญกับมันแล้วใช่ไหมไปบูมหอคอยกัน
เออนี่
ใช่
เจอมันแล้วสินะ
ใช่ไอหัวส้วม
ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ไอหัวส้วมไอหัวลำโพงไอส้วมหัวคนไอหัวลำโพง
ทำไมเขาเดินวน
เจอพวกกูได้เจอดูมินานี้ได้มา
กินเลยนี่คือหาไม่เจอเฉยมันอยู่ไหนเฮ้ยเราต้องไปตู้
ลืมชื่อเพลงแต่ว่าเนื้อเพลงติดในหัว
มันอันนี้ไม่ได้ว่ะเจ๊แย่แล้วอ่ะ
โอ้มันอยู่ข้างหน้าทาง
มันเปิดไมโคร
มันรู้ตัวเท่านั้นแหละ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้านะเว้ยเดี๋ยวก่อน
มันอยู่
เฮ้ยอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
หนีดิรอเลย
เคยอ่ะ
หนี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 
ส่งลิงก์มาได้ไหม
หนีหนี
ส่วนตัวก็ได้
เราต้องหาตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์มันอยู่ไหนอะกูจำไม่ได้มันมืด
โอ้ของนิกกี้มินาจ
มันอยู่ไหนล่ะโอ้โหเทนเนอร์
ไม่รู้เสียงหายไปละ
เฮียตกใจหมดไอ้สัตว์ได้เสียงลม
โอ้ย ก็นึก
โอ้ย
ตกใจแบบเสียงเมื่อกี้ไม่ว่าเทเลบูเปล่าเทเลบูเปล่า
อ๋อไปที่รถไปที่รถก่อน
โอเค
น่าจะรถก่อนแหละ
อ๋อ
โอเค
โอเค
เฮ้ยเดินทะลุหิน
แน่ใจนะ
นี่ไงใครยังไม่ได้หยิบเนี่ยเอาไปก่อนเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เออเจ๊
มันมามันมาไอ้เหี้ย
คุณภาพ
มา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 
ที่บ้านวิ่งไปที่บ้านวิ่งไปที่บ้าน
ไอ้โกเขียวตอนนี้ไอ้โกเขียวกับเนยAkariคือวิ่งหนีกันสุดชีวิตแล้วตอนนี้
ฉันรู้แล้วมันให้ไปตู้คอนเทนเนอร์ตรงนู้น มาทำไมไม่มีอะไรตรงเนี้ย อ๋อเรามาหลบใจอยู่แบบไปมาไม่ต้องกลัว มันอยู่หน้า
แต่เขาห้าวด้วยนะ
เจ๊รู้ได้ไงวะ
มองแทบไม่เห็นอะไรเลย อ๋อเสียง
อยากเห็นมันปะล่ะอยากเห็นมันปะล่ะ
เอามาล่ะเอามาล่ะ เอามาล่ะ เฮ้ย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 ปีปีปี
ขา กูเห็นขาเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
บอกไม่เคยฟังแต่ท่อนฮุกนี่รู้
มันเปิดเพลงไอติมวอลวะ
ใช่
ใช่
อยากเห็นว่ะ ไหน
อยากเห็นนะเขาไปดูใกล้เลยอยากเห็น
เปิดไฟเลย
ของมาส่งเลยของมาส่งแล้วแต่รับมารับของสิมารับไปฉาย
อุ้ยอุ้ย
ฉันหยอดฉันหยอดเร็ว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 
คุณรู้จักคา
ไอ้เจ๊ไอ้
อุ้ย
ใช่
ที่เข้าไปในอ่ะ ไหนวะ
เนี่ยแม่งดักไม่ให้กูออกด้วย
คุณไม่รู้จักใช่ไหม
อุ้ย
พวกเรามันไปแล้วไป
มือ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 
เห็นแบบ
ไปเลยไปเลย
มีเรื่องกับนิกกี้ก็เลยแบบ
อ๋อ อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
ทั้งที่แบบ แบบเป็นแรปเปอร์เหมือนกันนี่แบบโน
ไฟลองปิดไฟปิดไฟเดินไปปิดไฟเดินไป
เกิด อย่างขึ้น
ไอ้ตุ่นเฮีย
ไอ้นี่นี่รูปหนึ่ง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 นี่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 เออ
นะเก็บไปแล้วนะเก็บไปแล้ว
จะได้แล้วอันนั้นน่ะ
โหอะไรเนี่ยชิกกี้
โอ้โห
อะไรเนี่ยชิกกี้
อะไรเนี่ย
ชิกกี้อยา
บริหารงาน
อุ้ยมืด
นั่นไงว่าแล้ว โห เกือบตาย คือ ไอ
เออเจ๊มันใช้ไฟฉายทั้งโบไม่ได้แล้ว
โอเซกิโดนตอกแน่โอ้โนเซกิโดนตอกโอ้
ใช่
มิสกิโดนตอกโดย
นี่ก็จะต่อกันอย่างเดียวเลย
ต้องหาโค้ด ต้องหาโค้ดหมดเจ๊
ปี๊บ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  ตอนนี้ไอโกะเขียวนี่คือคุ้มคลั่ง
โอ้
โอ้
สุดๆนะ
อา
ขณะนี้ไอโกะเขียว
วอ โว วีต้า
สับสนนะสับสน
ตอนนี้
คล้ายจะคลุ้มคลั่ง
เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องไปตู้คอนเทนเนอร์
ใช่
ตู้คอนเทนเนอร์โอเค
ตามมาตามมา
ในนำทางเลยไกด์
ตามมาตามมา
อ่ะแล้วใครอยู่ตรงนู้นอ่ะออกมาไม่ได้เหรอ
เซกิ อ่า
พี่เกียถ้ามาที่หลังก็จะไม่ทันเรา
โอเคพวกเราไป Potato Corner กัน นี่ลงทางลัด
เออมันลงมันเอ้ยมันกระโดดลงไปเลยก็ได้นะนี่อย่างนี้เลยว้าว
ไม่ใช่ชิกิเจ๊ป่ะ
ปึ้งขาหักไม่บอกไม่กล่าวเลยว่ามีระบบขาหักอะไรเงี้ยเออ
ใช่จริงด้วยวะ
บัตเตอร์ Akari
ขาหักวะเจ๊ขาหักวะ
บัตเตอร์
ทำไงดีวะ
Akari
ออกเการ้อนซ่อมเอา
เนย Akari อะไรครับ
เออ
เนย
พี่ด่าผมเพ้อเจ้อเหรอวะ
เอากาวร้อนซ่อมมา เออเพอเจอร์
ใครด่าใครเบอร์เจอร์
ขาหักเอาเการ้อนกับมาม่าซ่อมเอา
เนยนี่ไงเนย Akari เนย
นี่ค่ะแม่ง
แล้วเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
มันเอาแล้ว
คอนเทนเนอร์มีตรงไหนวะ เจอแล้วเจอ
ไหนตอนนั้นเราไม่รู้เหมือนกันนะ
ชุย
นี่ไงตู้
โอ้ย
เอาแล
คอนเทนเนอร์
โอ้โห
้ว
เออมันเสียงมันมาว่ะเสียงมันมาว่ะ
ชุย
มันก็อยู่ไกลพอสมควร
เออใจอยู่ดิ
แล้วตู้คอนเทนเนอร์ทำไม ตู้คอนเทนเนอร์
เออทำไมอ่ะ
แล้วเปิดตรงไหน
อ๋อนี่ไง
มันเข้าได้เข้าทางไหนวะเออเนี่ยปลดล็อก
เอานี่ไง
โอ้เซกิโอ้ย
น้ำมันดีเซลรูปอีกใบหนึ่ง
นี่
เซ
แล้วก็มีน้ำมันหยิบน้ำมันไปแล้วก็ไปที่รถเลยพวกเราเราได้
วินดีเซล แล้วก็แล้วกลับบ้านเถอะทุกคนแล้วกลับบ้านเถอะไปไปกลับบ้านเถอะ
โอ้ยจิกกี้
เออไปรถไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
จะบ้าตาย
เอาตัวไปมาเล่นเนี่ย
โซนิกเหี้ยเนี่ย
ศูนย์
มันไม่ได้อยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่าทุกคนไปรีบรีบไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่า
โซนิก มัน
ไป
ผมได้ยินเสียงมาเลย
ข้างหน้าเราเลยมันอยู่ข้างหน้าเราเลยแป๊บนึง
มันอยู่หน้าว่ะ
เจ๊ มาอยู่ข้างหน้าเลยวะ
โอ้ยจิกกี้
เหี้ยโคโซนิกว่ะ
เจ๊
เจ้
กาโมช้าๆรีบเดินอย่าอยู่กับที่
เจ๊
รีบรีบช่างแม่งไป
อย่า อยู่กับที่ไป
ไปนี่ลงเลย
นี่ไงรถนี่ไงทุกคนรถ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 
นี่ไง
อ้าว
หยุดยูดปุ๊บ อ้าวรถแม่งสตาร์ทไม่ติด
เจอแล้ว
อ้าว
พี่ชินรถสตาร์ทรถเสียไปอะไรอ่ะ
ต้นรถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
รถเป็นไร
ต้นรถเป็นไร
รถเสีย
อ่ะไม่ใช่ใจเกียวอ่ะชิบหายเราต้องไปที่บ้านหลัง
รถเสียสตาร์มี่นะเอาไงอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊
นู้น ไปบ้านหลังนู้น
ไปแล้ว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 
ไป
ตามมาตามมา
ไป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 
ต้นรถเสียไปอะไรอ่ะ
คือมาฟังเพลง
เสียรถแม่งสตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ
โอ้ยสงสัยหัวเทียมบอดแน่เลยเนี่ย
The Story
ซวยแล้ว
ทำไมไม่ลองใช้น้ำมันเกียร์ดูอ่ะ
สงสัยหัวเทียมบอดอะเจ๊เอาไงอะ
มีหนังสือด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้พวกเรากดไอ้นี่
มีหนังสือด้วยวะ
เพลงเหมือนแบบ
กดนี่นี่กด telephone telephone
พร้อมที่จะไปเต้นระบำในพระราชวัง Let's go
มันกำลังเรียกมันมาเจ๊
ได้
กูทำมาก่อนพ่อกูใช้ห้องน้ำอยู่3 วันละ
จะไปเรียกมันทำไม
พ่อกูอยู่ในห้องน้ำเนี่ยอาบไม่ได้
3 วันเลยเหรอ
กุญแจละ
อ๋อ
เราไปนู่นไปนู่นไปบูหอคอย
กูเป็นแพ้อะ
ไปหอคอย
ไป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 
หอคอยหอคอยไปเอาไปเจ๊ โอ้ย
ไปล้างหน้าอยู่
โอ้ย เป้หัวลำโพง โอ้ย มิสกิหัวลำโพงว่ะ ไซเลนเฮมิสกิ That's not good ตอนนี้ เนย Akari กับไอโกะเขียวนี่คือขมักเขม้นกันสุดๆครับ
ตอนนี้
ขมักเขม้นครับด้วย Intel Evolution
ขึ้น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 มันมาแล้ว
ไอโกะเขียว
แล้วมึงหายเป็นไข้
เกือบล่วง
คำศัพท์ระดับมาล่
ไม่เอีย
แล้วมึงแบบดีขึ้นบ้างไหมไข้มึงอะหรือมันมีแค่คอ
โอ้ย เฮ้ยมิสกิมามิสกิมาเฮ้ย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 
แค่คอกู
ผมใจคอไม่ดีแล้วอะ
เปิดดูด้านนอกได้
พ่อแม่มึงไม่ว่างไงว่าไปหาหมอไหมแม่มึงไม่พูดหรอเพื่อน
ไหนไหน
ก็พูดแต่กูไม่
ตลาดแล้ว
โอ้ยเชี่ย
เขาน่าจะปล่อยให้ตายแหละจะไม่เปลืองทรัพยากร
แล้วก็มาใส่อะตรงนี้
เรียบร้อย
ปิดประตูเลย
แล้วก็เพชร
ว่างั้นแหละ
ปิดประตูเลย
ตี
เอาถาดมาแล้ว
แต่ถ้าแกอยากจะมีชีวิตรอดแกก็จงเป็น power ซะ
เอ้าเออ
โอ้ยเหี้ยแสบแก้วหูชิบหาย
มึงต้องการอะไรจากกู
โอ้คอม
ฉันจะดูแลแกเอง
อ๋อเที่ยวอย่า
บอกแล้วอย่าใช้ใบดู
ก็เสร็จแล้วเออใช่ใบดูใช่ของเก่า
ขอให้ยายเบาเสียงนิดนึงเสียงแสบหูมากเลยเมื่อกี้เพื่อความปลอดภัยดีกว่าอ่ะโอเค40น่าจะได้
ไปพวกเราไปบ้านหลังที่สองกัน
บอกแล้วอย่าใช้สแกนไวรัสจากใบดู
เออ
แม็กเสร็จหรือยังอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เพลงภาษาเที่ยเลยเนี่ย
แล้วอย่ากดลิงก์ในเว็บโป๊
ไปกระโดดลงไปเลยไม่สนใจแล้ว
เออ
กระโดดลงไปแล้ว
วัตเตอร์
ไม่รู้อ่ะ
มึงฟังแต่มึงไม่รู้เลยนะ
ใช่กูไม่รู้ภาษาอะไร แต่กูมันพออ่ะ
ไหนบ้านหลังสองอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างนี้ต้องใช้
ว่าไงว่าไง
ตรงนี้
มันมีแสงนำทางอยู่
ต้องว่าตามกู
เชี่ยมันมาอีกแล้ว
โอเค
มาก็มาดิ
เดินริมๆ
ที่มากลัวไง ตัวสูงแล้วไง
เอ
เอากูห้าวด้วยสิ
ไม่กลัวระเบิดไม่กลัว
มองเลย
มึงกลับมาแล้วเหรอป้า
ไปเออไปเหอะแล้ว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 
ตามอยู่ตามมาอยู่หน้า
ต้นมันเป็นไรอะ
อ่าโอเค
อยู่นู่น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 
Welcome back my brother
เนวิเกเตอร์พาโมแล้ว
นี่
มันไม่ลอง
บ้านหลัง
ไม่ลองแค่น้ำมันไอเกียร์ดูล่ะ
โอ้ยเพื่อนมึงจะอยู่รอดถึง GTA 6ไหม
ที่ญี่ปุ่นปะ
ถ้ามึงไม่ไปหาหมอมึงดื้อจังวะ
นี่ไงฉันได้รูปครบแล้วมันจะให้อวตารกากมาตัวนึง
ยังไม่ครบเลยเหรอเจ๊ของผมอะ
อวตารงู
ขวาน
สบายคือใกล้ไปสบายอะ
ค้อนเราได้ค้อนมา
คอน
เนี่ยเสียงหัวใจ
ทำไมเราไม่เสียงหัวใจ รู้แล้วต้องไปสู้กับมันเราจะตอกมันเหรอ
เราต้องเอา
เพลงสมัยพ่อกูรามคำแหงเว้ยกูชอบมาก
เย้พวกคุณเลยเหรอ
เอามาชุบรถเจ๊เหมือนอันนั้นอ่ะเหมือนไอ้
มึงก็ต้องไปประดิษฐ์อักษรช่วยปะเนี่ย
ไหนค
จะให้ฉันเปลี่ยนอวตารให้ดูไหมแล้วให้พวกแกดูแหละ
โอ้โหโอเค
เหมือน
ไหนค้อนไม่เห็น
นี่ไง
เจะนักร้องเหรอกูว่าไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวอะไรวะเนี่ยเจ๊
อ๋อ
โอ้เจ๊อะไรเนี่ย
อะไรวะ
เปลี่ยน
อะไรเนี่ย
ทุเรศเกิน
เลยวะเจ๊
โอ้โห
เปลี่ยนกลับไป
ไม่ได้ไม่
ไป
นี่ทำไมมีเสียงหัวใจด้วยเนี่ย
ไม่รู้
เออนั่นแหละ
ไม่อะ
ใช่เสียงหัวใจ
โอ้ย
คนเราเอาค้อน
ตุ้ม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 
ตัวละครมึงมาปุ๊บเหมือนมึงแบบไอ้เฮียให้ความหมอเคยฟังไหมเพราะว่าไม่มึงก็สายหัวไปเลยเพราะ
ตาปลาหัวไซเรนเฮด
นี่อยู่นี่ทุบเลย
ทุบ
โอ้
เราทุกคนรอดแล้ว
นี่ไง
ง่ายขนาดนี้เลยวะ
for player ขอบคุณ
ใช่ง่ายขนาดนี้เลย
Thank you you for player playing
จบแล้ว
อ๋อ มันมีแค่นี้ไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะ
แต่ว่าอันนี้รู้จัก
โมลี่
โมโนโมรี่ใช่
โอ้16 นาที
แล้วเป็นไงแบบนี้ง่าย
มา เพิ่มโมโนโมลี่
20 นาที
โอเค
อุ้ย
โอเค
แค่นั้นแหละพอแล้ว
โอเคเจ๊ให้ได้หยุดอะไรไหม
หากใช่ก็กดแชร์
อะไรนะ
บ๊ายบาย
อ่ะแล้ว
แม่มึงแบบร้องเพลงแนวไหนวะ
แล้วเมื่อกี้
อัดแล้วอัดแล้ว
โอเคแค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ
ก็เดี๋ยวพูดให้จบคลิปก่อน
เปิดให้กูฟังตั้งแต่เด็กๆแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูชอบมาก
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้รับการแจ้งเตือนก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แม่กู
เคียไม่หนักกว่า เด็กๆ